เกมนี้คือโคตรตลกมากจากคำพูดของเขา วงไปนู่น ผมถามก่อนเลยเล่นไหน เขา mark ไหนรู้ไหมนี่เลยครับไมนัส จะมาเล่นไมนัส แล้วสรุปไมนัสมีโคนด้วย ผมเลยพูดคือค้านขึ้นมาก่อนเลยว่า จะไปยังไงให้ถึงไมนัส เพราะรอบๆอ่ะมันมีคนไง เนี่ยรอบๆมันมีคนไปกระโดก็มี กระโดมีคน ดีว่าโซนเนี้ยมันไม่มี ก็เลยถามว่าจะไปยังไงไหมให้ถึงไมนัสวะเนี่ยก็พูดไปเงี้ย ท้ายเขาก็เลยแบบ mark ไปที่นี่ลาเบน ผมก็เลยไปจอดบ้านนี้ก่อน เพื่อที่จะส่องหาที่เล่นไปอีก ไมนัสมีคนอยู่ หลังจากนั้น วงบีบ วงบีบไปนู่น ไปแถวรถ นี่ บ้านที่แก mark คือบ้านนี้ ผมก็ขับรถ มาเช็คให้ก่อนเลย ลายเครื่องบินอ่ะมันตัดประมาณเนี้ยตัดประมาณไมนัสคือลงไมนัสได้โซนเนี้ยลงได้หมดเลย คือโชคดีมากที่บ้านเนี้ยแม่งไม่มีคนเลยสักที่เดียว คือถ้ามีคนอ่ะบอกเลยว่าแตก ขับรถมาเนี่ยแตกถ้าเกิดโซนเนี้ยมีคนเนี่ยโซนเนี้ยมีคนนะ แตก กว่าจะไปถึงนู่นได้นะ แต่นี่คือมันโชคดีไงตรงที่ว่ามันยังไม่มีคนแค่นั้นแหละ พอไปถึงบ้านนู้นได้ปุ๊บ คือ มันมีรถอะมาจอดบนเขานี้คันหนึ่งเอ้ยตีหนึ่งไม่รู้ว่าที่ไหน ไม่รู้ที่เดียวกันหรือเปล่าด้วยแล้วก็มีคนมาจอดตรงเนี้ยที่ผมเคยอยู่ ยิงเพื่อนน็อก แล้วก็โดนตีแตก นี่ โอเคโคลาตี้กัน นี่มีรถมาจอดตรงนี้แล้วก็นี่ เพื่อนน็อก พอเพื่อนน็อกอะ พี่อุ้ยแกก็ไปชุบ แต่ไอ้อีเนี้ย ลงมายิง แต่มันมันพลาดตรงที่ไม่มีใครดูตรงนี้แค่นั้นแหละเพราะเพื่อนอะโฟกัสนู่นอยู่ ไอ้นี่มาชิดบ้าน ก็เลยโดนยิงฟรี เขาก็บอกเขาก็บอกนะไอ้ตัวที่เขายิงอะเจ็บมาก ก็เลยจะวิ่งผมจะวิ่งไปปาดไอ้ตัวที่เจ็บอะ แล้วแม่งเนี่ยไอ้ที่อยู่ข้างบนผมไม่รู้ว่ามีตัวอยู่ข้างบนด้วย ก็เลยโดนตัวข้างบนยิงฟรีเลยเพราะคำพูดเขาบอกว่าไอ้นี่เจ็บ ก็เลยพยายามที่จะวิ่งไปปาดให้งั้นเดี๋ยวเขาจะพูดอะไรเยอะ สุดท้ายผมก็ตายเพราะว่าโดนข้างบนยิงมานั่นแหละ แล้วพอตีแตกปุ๊บ เขาพูดว่า โหยแบบไม่น่าไปชุบเลย ถ้าไม่ชุบนี่น่าจะเล่นได้อุตส่าห์พามาแบบที่สวยๆเลย พามาที่สวยๆเขาพามาเหรอเขาแค่ mark กลางวงเปล่าวะ คนที่พามาคือใคร ไม่ใช่ผมเหรอวะ ผมมา scout อะผมผมวิ่งมา scout ให้ก่อนนู่นนี่นั่นก่อนคือแบบคือผ่านถ้าเกิดตรงนี้มันมีคนอะคือผมแตกก่อนเพื่อนเลยนะ แต่ไม่มีทางเข้ามาถึงบ้านนี้ได้เลยนะ คือแบบพูดแบบโอ้โหตัวเองดูดีเกิน สาวพามาเล่นที่แบบสวยๆเลยนะแบบที่สวยจัดเลยอะ แล้วเวต่อไปที่แกจะไปเล่นคือนู่นเลยจังหยาด จะไปเล่นจังหยาดต่อ แต่ว่าโดนรถชนโดนรถมานี่ก่อนแค่นั้นแหละก็เลยไม่ไปไม่ถึงจังหยาด ตอนแรกอะ ก็คือกำลังจะขยับกำลังจะขยับนั่นแหละจังหยาดอะแต่ทีนี้มันมีรถขับมาก็เลยไม่ได้ไป แล้วจังหยาดไม่มีคนด้วย อาจจะเล่นได้อีกหลายวง และอย่างมันพลาดตรงที่เพื่อนมันไปน็อกด้วยแหละ เพื่อนเป็นคนไทยนะซึ่งบอกไปแล้วด้วย ว่ามีคนจอดบนเขา เพื่อนมันก็ยังจะแบบ นั่งยิงอ่ะ คนเนี้ยเบอร์สองไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ น้องอัดหาเลยเนี่ย เนี่ยนั่งยิงเนี่ย ผมมาบอกแล้ว ว่าบนนู้นมีคนนะ แทนที่จะรีบวิ่งกลับบ้าน โดนยิงน็อก ก็ค้ำให้แหละแต่มันค้ำได้ไม่สุดไงสองกระบอกอะ แล้วผมยิงแค่ก็แล้วผมยิงแค่คนเดียว เจ็บไปเนี่ย ไอ้นู้นก็เจ็บไอ้ดับเบิลเอ็กอะ มันโดนที่นู้นยิง คือตลกคำพูดเขามากเลยอุตส่าห์พามาอย่างสวยเลย ที่พามากู แค่ mark จุดเล่น mark แบบ ก็แค่ mark อะ mark กลางวงอะเอาง่ายคือ mark ไปงั้นงั้นอะ มัน mark กลางวงอะใครๆเขาก็ mark ได้ไหม เออ จริงไหมเนี่ยกลางวงเลยเนี่ยวงวงที่สามเนี่ย mark กลางวงใครๆเขาก็ต้อง mark ได้ป่าวะ ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ยเขาพาเขา mark แล้วแบบจะบอกว่าโอ้โห พามาเล่นนะนู่นนี่นั่นนะ ใช่เลยอะ IGL ในตำนาน เล่นกลางวงเป็นหลัก เน้นติ่มไม่เน้นยิง